มาออกแล้ว ขณะนี้ออนลี่ยูเป็นตัวนำมหาโชคเป็นตัวที่สองอาเซียเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นแหวนชัยวงศ์ อินวิซิเบิล ที่โค้งป้ายสามขณะนี้ ออนลี่ยูยังเป็นตัวนำแหวนชัยวงศ์เป็นตัวที่สอง มหาโชคเป็นตัวที่สามอาเซียที่สี่ ถัดไปเป็นเพลินเพลง ของป้ายสีบอกทางตรงขณะนี้ ออนลี่ยูยังเป็นตัวนำอาเซียเป็นตัวที่สอง มหาโชคที่สาม ถัดไปเป็นอินวิซิเบิล ขณะนี้ออนลี่ยูเป็นตัวนำอาเซียเป็นตัวที่สองอินวิซิเบิลผ่านมาเป็นตัวที่สามแล้ว ผลการแข่งในเที่ยวที่10เที่ยวสุดท้ายออลิยูหมายเลข3ชนะที่1เวลาวิ่ง1นาที 10.01 วินาที อาซิยะหมายเลข2ชนะที่2เวลาวิ่ง1นาที 10.70 วินาทีอินวิซิเบิลหมายเลข1ชนะที่3เวลาวิ่ง1นาที 10.82 วินาทีวิลเลียมหมายเลข5ชนะที่4เวลาวิ่ง1นาที 10.94 วินาที